สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เราเอาไพ่นะคะ Angel Tarot มานะคะเราก็เลยตั้งชื่อ random ว่าคุณผู้ถูกเลือก นะคะจากเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณคุณผู้ถูกเลือกจากเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณให้รับความลับนี้เพื่อจะนำพาให้ชีวิตก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ๆนั่นเองนะคะคุณผู้ถูกเลือกนะคะจากเทวดาและนางฟ้าให้มาเจอคลิปนี้เป็นสัญญาณที่ดีแน่นอนค่ะเพราะคุณถูกเลือกจากเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณนั่นเองนะคะหรือว่าเจ้าเกณฑ์ชะตาถูกเลือกให้คุณจะต้องดูคลิปนี้เพราะคลิปนี้เป็นความลับ Top Secret สำหรับคุณไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูช่วงเวลาไหนไม่ว่าตอนเช้าหรือตอนกลางคืนถ้าคุณมาดูเวลาไหนหมายถึงว่าข้อความนั้น The Angel นะคะกำลังส่งถึงคุณและอย่าบอกความลับนี้เป็น Top Secret นี้ให้กับคุณทุกคนได้รับรู้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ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 นะคะความสุขเลข number เลข10ค่ะนะคะนี่คือครอบครัวของคุณนะคะเทวดานางฟ้าสิ่งต่างๆนะคะ10ถ้วยครอบครัวคุณจะมีความสุขงานใหม่ๆความสุขเกิดจากนะคะสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานคุณจะได้เจองานใหม่ บางคนกำลังหางานใหม่บางคนกำลังสอบนะคะสอบคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้บรรจุงานใหม่ๆ คุณจะประสบความสำเร็จแล้วครอบครัวคุณก็จะมีความสุขอีกต่างหากนี่คือเลข10เลข10และเลข1คือการเริ่มต้นใหม่ๆในธุรกิจการงานของคุณบางคนธุรกิจการงานของคุณมีความสุขอยู่แล้วแต่บางคนครอบครัวของคุณกำลังจะมีกลับมามีความสุขในรอบ10ปีนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะความลับนี้ Top Secret นี้ให้คุณเตรียมรับความสุขนี่คือเหล่าเทวดาและนางฟ้านะคะส่งมาถึงคุณโดยเฉพาะความลับ Top Secret ที่เทวดาและนางฟ้าส่งมาถึงคุณณช่วงนี้เช้านี้นั่นเองค่ะมาต่อค่ะและตอนนี้เวลานี้ เหล่าเทวดานางฟ้าเขามองคุณเป็นอย่างไรและเขาจะชี้ช่องทางชี้นำคุณไปในทิศทางที่ถูกที่ควรแบบไหนคะ ขอบคุณค่ะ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 คุณอยากมั่งคั่งร่ำรวย คุณอยากเป็นเศรษฐี เขามองว่าเทวดาและนางฟ้าของคุณประจำตัวคุณนะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นคนมีความสามารถที่หลากหลาย มีพรสวรรค์นะคะ มองหาโอกาส วาดเส้นลวดลายในชีวิตของตัวเองอย่างมั่นคง และแน่วแน่ คุณเข้าใจทุกบทบาทที่คุณเป็น คุณเรียนรู้และเข้าใจทุกบทบาท ไม่ว่าจะเป็นบทบาทภรรยา บทบาทนักธุรกิจ บทบาทคุณแม่นะคะ คุณก็เป็นสวมบทบาทนั้นได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณและการเงินของคุณนับจากนี้ การเงินของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด ธุรกิจการงานของคุณสิ่งที่คุณหยิบจับอะไร คุณวางแผนอะไร คุณได้วาดลายเส้นไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ เมื่อนั้นสิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาหาคุณเงินทองกำลังจะเข้ามาหาคุณธุรกิจการงานที่คุณหวังไว้ คุณอยากให้ครอบครัวของคุณนะคะ มีความสุข มีกินอิ่ม กินเต็มนะคะ มีรวยเหลือๆรวยล้นๆคุณก็จะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะ นี่คือ Top Secret จากเหล่านางฟ้าและเทวดามาบอกกับคุณณช่วงเวลานี้เมื่อคุณรู้แล้วคุณต้องเก็บความลับนี้ไว้ อย่าไปพึ่งพายบอกใครนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ นี่คือ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีที่มีความมุ่งมั่น ราชินีผู้มีความเฉลียวฉลาดเหนือกว่าใครๆ ใครมาแบบไหน คุณก็รู้ว่าคนอื่นมาแบบไหน คุณจะมองคนอื่นตั้งแต่โอ้โห500ลี้คุณก็รู้เลยว่าคนนี้มีนิสัยเป็นยังไง คุณเป็นคนที่มองคนออก ถ้าคุณไม่มองคนออก คุณจะเป็นราชินีถือดาบไม่ได้ คุณเก่งทั้งทักษะนะคะ ด้านวาจานะคะ เป็นคนที่มองอะไร เป็นคนที่คิดการไกล เป็นคนที่หัวก้าวหน้านะคะ ประสบความสำเร็จมีอำนาจวาสนา ตอนนี้อำนาจวาสนามาถึงคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเข้ามาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ ครอบครัวของคุณ ธุรกิจใหม่ๆที่คุณวางไว้ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าคุณสอบบรรจุเป็นผอ.หรืออะไรก็ตาม ปรับเลื่อนขั้นวิทยาฐานะเป็นผอ.หรืออะไรก็ตาม หรือว่าสอบบรรจุใหม่ๆ คุณก็ได้ตามที่คุณปรารถนา ลูกคุณอยากสอบติด ลูกคุณก็สอบติด นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขในชีวิตคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เพราะคลิปนี้คุณถูกเลือกจากเทวดาและนางฟ้านะคะ ให้คุณได้รับรู้ แล้วเมื่อรับรู้ความลับนี้แล้ว ก็ต้องปิดเงียบไว้ แล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาความสุขให้กับตัวเองแบบยั่งยืนนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ Ace of Swords นะคะ ถ้าช่วงเวลานี้นะคะ คุณรู้สึกอึดอัดเหมือนชีวิตโดนล็อกนะคะ คุณรู้สึกอึดอัดเหมือนชีวิตโดนล็อกทำอะไรก็ไม่ก็แบบว่ายังติดติดขัดขัดอยู่นะคะ ให้คุณเข้าใจเลยว่านะคะ ช่วงชีวิตนี้คุณจะหาทางออกได้ คุณจะแก้เกมได้ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะคุณคือราชินีถือดาบ แม้คุณจะเจอปัญหาอุปสรรคที่ทำให้คุณสะดุดในบางเรื่องราว แต่ถ้าคุณนิ่งๆอยู่กับตัวเอง คุณจะหาทางแก้ไขในเรื่องนี้ได้นั่นเอง แล้วก็นะคะ8นะคะ8ดาบนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ สิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่มันติดขัดนี้ นั่นคือความลับของเทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณ นี่คือ Top Secret เรื่องราวชีวิตคุณนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ อุปสรรคปัญหาที่ทำให้ชีวิตคุณติดขัดกำลังจะผ่านพ้นไป ให้คุณเรียนรู้อยู่กับตัวเอง เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถมีบารมีที่หลากหลาย นั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าชีวิตคุณสะดุดคุณติดขัด เหมือนมีอะไรมาปิดบังตาคุณไว้ นับจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จนี่คืออะไรคะ Ace of Swords 1 ดาบ ความสำเร็จมาด้วยความพยายามของคุณ กว่าคุณจะก้าวขึ้นไปสู่ราชาราชินีถือดาบ หลุดพ้นออกจากชีวิตที่ติดขัดนะคะ คุณก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือความสำเร็จถ้าคุณจะประกอบธุรกิจใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณได้วางแผน แล้วคุณจะต้องลงมือทำ ไม่ใช่นั่งรอวาสนา นั่งรอให้คนอื่นมาหยิบยื่นให้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นับจากนี้ชีวิตความประสบการณ์ประสบความสำเร็จ ในทุกเรื่องราวกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะสิ่งที่คุณจะได้รับ งานนะคะ นี่คืองาน เทวดาและนางฟ้าบอกว่าท่านกำลังมาทดสอบคุณ Top Secret ในชีวิตของคุณ คุณจะเจองานหนักค่ะ งานหนักก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณสามารถแก้ไขได้ บางคนอาจจะแก้ไขเป็นระยะเวลา 1 ปี 2 ปี แต่คุณสามารถแก้ไขความสำเร็จงานนี้ เป็นงานหนักก็จริงเพื่อที่จะมาก้าวให้คุณเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย คนที่มีวาสนาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง งานหนักครั้งนี้เพื่อที่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ คุณอยากให้เวอร์ชั่นของคุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแบบไหนนะคะ นี่คือสิ่งที่ความลับเมื่อคุณได้รู้ว่าอ๋อถ้าคุณจะประสบความสำเร็จนะชีวิตคุณจะต้องเจองานหนักๆเพื่อมาทดสอบว่าคุณเป็นคนที่กล้าเจองานหนักไหม กล้าผ่านบททดสอบนี้ไหม นี่แหละค่ะสิ่งที่ Top Secret ในครั้งนี้นะคะ งานหนักค่ะ10ไม้เท้า คุณจะเจองานหนัก แต่งานนี้สามารถคลี่คลายได้ด้วยตัวคุณเองด้วย1สมอง2มือของคุณเท่านั้นค่ะ ต่อค่ะ Hanged Man นะคะ ในเรื่องบางเรื่องนะคะ คิดทบทวนนะคะ ถ้าเจออุปสรรคปัญหาหรืองานหนักๆ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินในเรื่องงาน เพราะว่านี่คือการตัดสินนะคะ ความลับของเทวดาและนางฟ้าที่มาบอกคุณว่า ถ้าคุณเจองานหนักหรืออะไร อย่าใช้อารมณ์ จงใช้สติในการทบทวน ตัดสินจากบางเรื่องบางราวที่คุณเจอนั่นเองนะคะ นี่คือ The Hanged Man นะคะ balance ชีวิตให้ได้ เมื่อเจองานหนักต้องแบ่งเวลาให้ถูก อยู่กับครอบครัวกี่ชั่วโมง อยู่กับงานกี่ชั่วโมง อยู่กับธุรกิจกี่ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 The Hanged Man มาบอกว่าให้คุณ balance ชีวิตนะคะ รู้แบ่งเวลาให้ทั่วถึง แล้วคุณจะมีความสุขสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงบางคนอาจจะโสดไปเลยนะคะ บางคนอาจจะมีครอบครัวแล้ว แต่บางคนก็อาจจะโสดไปเลย นับจากนี้คุณจะมีคู่หลักคู่ครองคู่ใครคู่เสน่หา เป็นคู่ soulmate เป็นคู่ที่หากันจนเจอ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนอะไรก็ตาม นับจากนี้คุณสร้างความสุขเตรียมตัวรับความสุขชีวิตใหม่ของคุณได้เลยค่ะ นับจากนี้ชีวิตของคุณได้ก้าวผ่านชีวิตที่หนักๆ ช่วงเวลานี้ให้คุณ balance พลังงานชีวิตจิตใจให้คุณดีๆนะคะ เพราะคุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆได้เลยค่ะ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ1,000,000%ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณเจอชีวิตที่ติดขัดใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แปดดาบ คุณเจอชีวิตที่ติดขัด นับจากนี้ชีวิตของคุณจะไม่มีการติดขัดอีกต่อไป ประวัติจะไม่ซ้ำรอยอีกครั้ง เพราะคุณได้เรียนรู้ชีวิตที่เจอวิบากกรรมมาเรียบร้อยแล้ว คุณได้เรียนรู้และคุณ balance คุณเข้าใจ แล้วคุณหันกลับมารักตัวเอง เมื่อคุณหันมากลับรักตัวเอง แล้วโชคชะตาก็เหวี่ยงทรัพย์สมบัติ เหวี่ยงโชคลาภ เหวี่ยงความสุขมาให้คุณ คุณปรารถนาอยากมีบ้าน คุณปรารถนาอยากได้รถ คุณอยากปรารถนาอยากได้ทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่คุณอยากได้ อยากเป็น อยากมี เมื่อคุณคิดว่ามันมีแล้ว เมื่อนั้นสิ่งนั้นจะมาจอดอยู่ตรงหน้าบ้านคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ The Angel นะคะ มาบอกความลับที่เป็น Top Secret สำหรับคุณชีวิตนี้นะคะ ความลับครั้งนี้คุณห้ามไปเปิดเผย บอกใครแม้กระทั่งญาติคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สวัสดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะมีเงินเก็บเงินออม คุณจะประสบความสำเร็จยิ่งคุณอยู่สูงเท่าไหร่ เมื่อคุณประสบความสำเร็จ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม เงินที่มาจากนะคะ สิ่งที่คุณสร้างไว้ แต่ก่อนคุณอาจจะไม่เคยมีเงินเก็บเงินออมมากมายขนาดนี้ จากที่เคยมีเก็บเป็นหมื่นเป็นแสน คุณจะมีเก็บเป็น10ล้าน เป็น20ล้านนั่นเองนะคะ เป้าหมายของคุณมองเป้าหมายให้ออก สิ่งที่ The Angel เทวดานางฟ้ามาบอกความลับของคุณครั้งนี้ว่า ชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในทางที่ดี เปลี่ยนไปทางด้านการงานและการเงินให้คุณเป็นผู้ประสบความสำเร็จแบบมั่นคงและยั่งยืนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ สิ่งที่เขาจะรับรู้และนำพาให้ชีวิตเขาไปเดินทางไปทางไหนคะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตของคุณในนะคะ Knight of Cup ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ นั่งจิบกาแฟตอนเช้าเหมือนเช้าวันนี้ นั่นเองนะคะ คุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตของคุณจะมีออร่า จะสวยจะสง่า จะดู smart นะคะ จะดู handsome ถ้าคุณเป็นผู้ชาย โอกาสความสุข ถ้าคุณเป็นผู้ชายเราบอกเลยนะคะ 9ถ้วยนี้คุณจะมีบริวารมากหน้าหลายตานะคะ แล้วบริวารของคุณก็ให้ความเคารพและศรัทธาคุณมาก คุณเป็นคนที่เลี้ยงลูกน้องเป็น คุณเป็นคนที่เข้าใจลูกน้อง ลูกน้องมาขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณ คุณก็จะนะคะ ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำกับลูกน้อง ไม่ใช่ให้คำช่วยเหลืออย่างเดียวนะคะ ให้การสนับสนุนทางด้านการงานการเงินด้วยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิง นะคะ คุณจะกำลังจะมีเบบีหรือว่าคุณสร้างความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วญาติญาติคุณก็มาเป็น คุณเป็นที่เป็นเสาหลักให้กับญาติญาติคุณได้ คุณเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวคุณได้นั่นเองนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยก้าวมาสู่ชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง และครั้งนี้เมื่อคุณได้รับแล้วนะคะ เก็บเป็นความลับ เพราะความลับนี้เป็นความลับ Top Secret Top Secret ก็คือ Top Secret นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตำแหน่งใหม่ๆนะคะ นี่คือตะวันเลข3 Lucky Number ของคุณ แสงสวรรค์แห่งวันใหม่ ช่วงนี้ Lucky Number ของคุณคือเลข10และเลข3เห็นไหมคะ เลข3ความสว่างไสวชีวิตใหม่ของคุณ แท่งทองคำนะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ ที่คุณจะได้รับนะคะ ในเรื่องการงาน บางคนจะได้ซื้อที่ซื้อทาง บางคนจะได้ซื้ออะไรที่เป็นวัตถุชิ้นใหญ่ อาจจะเป็นทองคำแท่ง หรือว่าอาจจะมีเงินซื้อบ้านซื้อที่ดิน ซื้อทุกอย่างทุกอย่างตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ นี่คือ Lucky Number ของคุณ Top Secret ครั้งนี้ นะคะ มีทั้งเลข3และทั้งเลข10สำหรับชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี เทวดานางฟ้าประจำตัวคุณมาสื่อให้คุณเรื่องการจัดการธุรกิจการงานของคุณเมื่อคุณ balance ได้ชีวิตของคุณก็จะเปี่ยมไปด้วยความสุขนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณดูสิคะ คุณกำลังมองดูเงินของตัวเอง นี่คือเลข9ค่ะ39นะคะ39นี่คือนั่งดูเงินของตัวเองที่เต็มไปด้วยเงิน เงินมาจากไหนคะเงินมาจากการธุรกิจลงทุนการค้าขายนะคะกำไรมาจากการค้าขายสิ่งต่างๆเมื่อคุณลงทุนทำการค้าขายอะไรก็ตามแต่สิ่งนั้นจะบังเกิดเงินทองมาหาคุณอย่างง่ายดายนั่นเองคุณกำลังมองดูเงินของตัวเองเลข3และเลข9นะคะ Lucky Number นี่คือ Top Secret รู้แล้วอย่าไปบอกใครนี่คือความลับ The Angel เทวดาและนางฟ้าส่งมาหาคุณท่านอยากมอบเงินให้คุณนี่คือเทวดาประจำตัวคุณมามอบเงินมามอบทองคำชิ้นเอกให้กับคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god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  สาธุสาธุสาธุ นี่ค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ The World นี่คือ The World ทุกคนโลกใบนี้นะคะโลกใบนี้นะคะสวยแบบไม่ต้องปักตะกร้านั่นเองนะคะโลกใบนี้เป็นของคุณบางคนจะได้เดินทางนะคะเดินทางไกลๆคุณจะมีแต่โอกาสเงินเข้ามายิ่งคุณเดินทางมากเท่าไหร่เดินทางไปไหว้พระหรือเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามคลองอะไรก็แต่ขอให้คุณได้เดินทางเมื่อคุณได้เดินทางจากสมมุติว่าคุณขับรถไปโซนนี้ตลอดคุณลองนะคะขับรถอ้อมไปอีกทางหนึ่งดิบางทีคุณอาจจะได้ passion ใหม่ๆได้แรงบันดาลใจใหม่ๆก็ได้แต่ The World หมายถึงว่าคุณจะมีความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในสู่ชีวิตคุณนับจากนี้ไม่มีอะไรจะมาทำให้ชีวิตคุณเจออุปสรรคอีกแล้วเพราะอุปสรรคปัญหาของคุณมันได้จบลงแล้ว The Wheel of Fortune โชคลาภเงินทองความสุขสมบูรณ์ความรุ่งเรืองในครอบครัวและชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะแล้วยังไงต่อคะ Four of Cups บางสิ่งบางอย่างบางท่านนะคะบางท่านนะเย็นให้พอรอให้เป็นนะคะโอกาสใหม่ๆนะคะคุณเห็นไหมคะ3ถ้วยแต่ว่า1ถ้วยรั่วเพราะฉะนั้นให้คุณ balance เข้าใจตัวเองมีนะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณในเรื่องบางเรื่องนะในเรื่องความรักก็ได้ค่ะบางคนรอให้คนรักมาหาหรืออยากมีความรักเร่งให้คนรักบอกรักอะไรเงี้ยแม่หมอบอกว่าจะเจอเนื้อคู่ไม่เห็นเจอเลยบางคนนะคะถ้าเราไม่เดินออกไปหาโอกาสให้ตัวเองหรือเปิดแอปหรือเปิดอะไรแล้วเราจะเจอเนื้อคู่ไหมคะนะคะนี่ค่ะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณนะคะโลกใบใหม่แต่ให้รู้ไว้ว่า Top Secret นี้คุณอย่าไปบอกเพ่งพายความลับนี้ให้กับใครได้รู้เพราะมันคือเรื่องของคุณชะตาของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเป็นคนที่เก่งมากนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณเป็นคนที่ เป็นผู้นำ คุณไม่ได้เป็นผู้ตามนะคะคุณเป็นผู้นำมีความคิดเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมีความโดดเด่นเป็นคนฉลาดเป็นคนที่พูดจริงทำจริงแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมานะคะนินทาว่าร้ายคุณเพราะคุณก็ไม่เคยทำร้ายใครแบบลับหลังและฉะนั้นนะคะนี่คือความสำเร็จของคุณ Knight of Swords นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงความสำเร็จนะคะธุรกิจการงานมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวคุณโฟกัสแค่ข้างหน้านี่คือสิ่งที่เทวดาและนางฟ้าประจำตัวคุณมาบอกว่าสิ่งที่คุณเจอมาบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดังใจก็ขอให้คุณมุ่งมั่นก้าวไปสู่ข้างหน้าเพราะอย่าแวะเวียนระหว่างทางเพราะข้างทางมันก็คือข้างทางนั่นเองและที่สำคัญถ้าคุณอยากมี passion ใหม่ๆลองเดินเดินหรือว่าขับรถไปสายไหนก็ได้ที่คุณอยากจะไปอาจจะไม่ไปเส้นทางเดียวตามที่คุณเคยเส้นทางที่ไปทำงานลองเปลี่ยนสายเส้นทางดูดิมันก็ถึงจุดหมายเหมือนกันบางทีมันอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตของคุณก็ได้นั่นเองต่อค่ะ ทุกคน Oh my god ไหนไหนเราสับไพ่แล้วนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Knight of Wands คุณเป็นคนที่ไม่อยู่กับที่ค่ะแล้วคุณเป็นคนที่ชอบเสาะแสวงหาให้กับตัวเองให้มี passion ใหม่ๆให้ตัวเอง ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากอยู่จุดเดิมๆคุณก็จะทำแต่สิ่งเดิมๆแต่ไม่ค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองได้มีพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้องค์กรของคุณอยู่ยั่งยืนและถาวรนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตำแหน่งหน้าที่ยิ่งคุณพัฒนาตัวเองนะคะให้มีศักยภาพที่คนอื่นไม่สามารถ มาเปรียบเทียบกับคุณได้เมื่อนั้นความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับคุณคุณเป็นคนที่วางแผนเก่งนะคะมีวิสัยทัศน์ลงมือทำคิดแล้วลงมือทำแล้วก็เป็นคนที่ใจดีโอบอ้อมอารีนะคะเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนไม่ดุด้วยนะคะเป็นคนใจดีด้วยนะคะนี่แหละค่ะชายรูปงามชายรูปงามที่มีวิสัยทัศน์เป็นเอกลักษณ์มุ่งมั่นพัฒนามีทักษะอาชีพบางคนนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณเกิดมาคู่กันเห็นไหมคะนี่จะได้คู่ที่แตกต่างกันนะคะแต่มีความสามารถเหมือนกันนั่นเองนะคะนี่ค่ะนี่คือ คิงถือไม้เท้าอันนี้ควีนถือดาบนั่นเองนะคะทุกคนต่อค่ะ Two of Pentacles นะคะเรื่องการเงินคุณจะกลัวการเงินไปใหญ่คะในเมื่อคุณมี9เหรียญนะคะแล้วก็นะคะราชินีถือเหรียญเรื่อง balance รายรับรายจ่ายสำหรับคุณผู้ชายนะคะคุณผู้ชายนะคุณอาจจะมีการ balance รายรับรายจ่ายแต่คุณไม่กลัวหรอกค่ะเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งคุณหาเงินเก่งอยู่แล้วนั่นเองนะคะต่อค่ะ The Devil นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ นะคะ ปัจจัยภายนอกที่จะมาทำให้คุณมีอารมณ์เสีย ปัจจัยภายนอกอาจจะเป็นเรื่องการเงิน การเงินคุณไม่สะดุดนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบว่าอาจจะแบบติดขัดนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าระวังเรื่องปัจจัยภายนอกเรื่องอารมณ์ของคุณ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้อย่างไร ความสำเร็จคุณปรารถนาว่าคุณอยากประสบความสำเร็จให้ได้เดือนนี้ ให้มีเงินเข้าตามนี้ตามนี้ บางสิ่งบางอย่าง ยิ่งถ้าเราคาดหวังมากเกินไป ถ้าไม่ได้มันจะเสียใจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้วางตัวเองให้ balance ชีวิตตัวเองให้เป็น The Devil มาสอนเพื่อว่าให้คุณได้เข้าใจว่านะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณก็ให้คุณวางตัวแบบใจเย็นๆ เย็นให้พอรอให้เป็นนั่นเองค่ะต่อค่ะ Page of Cups ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะกลัวอะไรคะนะคะ ครอบครัวคุณมีความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณมาหาแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าอารมณ์สภาวะอารมณ์ของคุณร้อน ให้คุณอยู่กับตัวเอง ช่วงนี้สัมผัสพิเศษของคุณดีมาก คุณมีสัมผัสพิเศษสายสัญญาณที่ดีมาก ให้เชื่อในสายสัญญาณของตัวเอง เมื่อคุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองสายสัญญาณของตัวเอง เมื่อนั้นสิ่งดีๆนะคะ สิ่งไม่ดีจะไม่สามารถเข้ามานะคะทำร้ายคุณได้ หรือพลังงานลบๆก็ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายคุณได้นะคะ นี่คือสายสัญญาณสัมผัสพิเศษจงเชื่อณช่วงเวลานี้คุณโคตรมีสัมผัสพิเศษ แล้วนางฟ้า The Angel เทวดา ประจำตัวคุณก็มาอยู่กับคุณณช่วงเวลานี้ เช้านี้อยู่กับคุณตลอดไป ถ้าคุณนึกถึงแล้วโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนั่นเองค่ะใบ สีขาวสีขาวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ที่จริงเราไม่ต้องเปิดเลยก็ได้นะคะ ทุกคนเพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้ว Lucky Number ของคุณนะคะ เพราะคุณมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีความเอกลักษณ์ราชาถือไม้เท้า ความเก่งความสามารถ นี่คือ Six of Pentacles เลข Number ของคุณคือเลข 3 และเลข 9 ช่วงนี้นะคะ เลข 3 เลข 9 แล้วก็เลข 10 นะคะ เลข Lucky Number ของคุณช่วงนี้ โอกาสนี้นี่คือเลข Lucky 3993 นะคะ 3993 นะคะ ช่วงนี้ใช้เลขนี้เป็นเลขประจำตัวของคุณไว้ต่อท้ายก็ได้ค่ะ เพราะเลข 39 คือเลขแห่ง 639 นะคะ เลข 6 แต่เลข 6 มันไม่ขึ้นนะคะทุกคน Six of Pentacles นะคะ เลข Lucky Number ของคุณคือเลข 39 นับตั้งแต่นี่คือนับตั้งแต่เอาไปตั้งต่อท้ายลายหรืออะไรก็ได้นะคะ เงินจะหลั่งไหลเข้ามา 369 หรือ 365 นั่นแหละค่ะนะคะ นี่คือช่วงเวลานี้ถ้าคุณอยากดึงดูดเงินเข้ามา อ๋อเรารู้แล้ว นางฟ้าและเทวดาประจำตัวคุณเขาบอกว่าที่เขาไม่โชว์เลข 6 ให้คุณดูอ่ะให้คุณดึงดูดเลข 639 หรือ 369 เลข 6 คือเงินอยู่แล้วนั่นเองนะคะ 369 นะคะ นี่คือเลขแห่งการดึงดูดเงิน ไปตั้งต่อท้ายไลน์หรือตั้งต่อตรงไหนก็ได้ช่วงเวลานี้ นี่คือ Top Secret เมื่อคุณได้รู้เลขรหัส Lucky Number คือดึงดูดเงินของคุณแล้ว ดึงดูดเงิน ดึงดูด อันนี้เป็นเลข Lucky Number ที่ดึงดูดเงินนะคะ ทุกคน 369 เนี้ยค่ะนะคะเขามาบอกว่า 39 แล้วก็ 6 6 นี่ก็คือดึงดูดเงิน เอา 6 ไว้ข้างหน้านะคะ 639 นั่นเองเพราะเงินคือเลข 6 นั่นเองนะคะ ทุกคนและความสุขนี่คือ Top Secret ที่คุณได้เข้ามาดูครั้งนี้ แล้วคุณก็ไปตั้งต่อท้ายไลน์หรืออะไรเพื่อให้ดึงดูดเงินเข้ามานะคะ ในช่วงเวลานี้ถ้าคุณขัดสนเรื่องเงิน หรือขจัดอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆ ก็ไปตั้งต่อท้ายไลน์หรืออะไรก็ได้นะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ